อันนี้กิจกรรมช่วงกักตัวนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า
อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลังแกะเมล็ดคูณ
เมล็ดคูณที่ไปได้มา
ใช่
เนื่องจาก สามสี่ วันที่ผ่านมาก็เดินถือถุงเก็บเบี้ยเก็บเมล็ดไป
ใช่
ไปไหนก็จะเก็บเมล็ดใส่ถุง
แล้วมันเป็นช่วงฤดูที่มันกำลัง
ร่วงโรยใช่ไหมอ่า
ร่วงพอดี
นี่นะ
ก็
สิ่งที่พ่อไปเก็บมา
เดชะบุญ ก็เลยได้มาหลายต้นเลย เราได้จามจุรี
บางบางอย่างเรายังไม่รู้เลยว่าคืออะไรใช่ไหม
เริ่มรู้หมดแล้ว
อ่า โอเค
เริ่มรู้หมดแล้ว มีกาหลง มีกาลปะพฤกษ์อันนี้ราชพฤกษ์
อ๋อเหรอ อ่ะแล้วแกะรวมกันในนี้คือเอาไปแช่น้ำก่อนเหรอคะ
ไม่ ใช่ล้างเมล็ดมันก่อนนะ
อ๋ออันนี้คือ
แล้วเดี๋ยวเราต้องเอากรรไกรตัดปลายเม็ด แล้วก็แช่
เพื่อให้เขาแตกใช่ไหมเปิดปากเขาก่อน
ใช่ ใช่
อันนี้คืออะไร อันนี้เราเห็นร่วงบ่อยมากเลย แต่เราไม่เคยเก็บนะ
ฝักอันเนี้ยเหรอ
อืม
ฝักอันนี้แหละคือกาหลง
อ๋อกาหลง
ใช่
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ น่าจะใช่
ไม่ใช่แหละ
ที่คำถามนะ ในชมรม
และนี่คืออะไร
ไหน
อันนี้คืออะไร ใหญ่โตมโหฬาร อะไรไม่รู้อะ รู้แต่ว่าพ่อเก็บมาเยอะมากอะค่ะ
เออ พ่อเห็นอะไรก็เก็บนะ
อืม คือคนหนึ่งเขาก็เดินไปเที่ยวสิ่งสวยงามกัน นี่ก็เดินมองตามต้นไม้ แล้วก็มองโคนต้นไม้ แล้วก็ถือถุง
ใช่
สภาพกิตติคือถือถุงใบนี้แล้วก็เดิน ตึ๊ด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 
ใช่
เก็บ
คือตอนโควิดเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าสถานการณ์เริ่มน่ากลัว เราก็เลยจะหนีไปไปที่ที่ไม่มีคน
อืม
ปรากฏว่าปากที่เราไป
อืม
เป็นพื้นที่สีแดง
อืม
<laughs> ก็เลยหวาดผวากันหน่อย ตอนนี้ก็เลยนั่งกักตัวกันอยู่นะฮะ
บ้านอุดรนะคะ
บ้านที่อุดร
แล้วงานที่กรุงเทพล่ะคะ ยังไง
งานที่กรุงเทพก็ตอนนี้ก็ยกเลิกไปหลายรายการแล้ว เพราะว่า
หมายถึงงดถ่าย
งดถ่ายยังถ่ายไม่ได้นะครับ ก็ยกซองไป อะไรเงี้ยนะฮะ
ก็เดี๋ยวจะให้ดูชีวิตน้องหนำในช่วงกักตัวนะคะ หนำคะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้น้องหนำทำอะไรครับ
อืม
<laughs> ชี้อะไรครับ
ชี้เลย
ชี้อะไรครับ
นี่
นี่ มันคือขวดน้ำแดงที่ชอบกินมากใช่ไหมแต่นี่คือขวดเปล่าใช่ไหม
ใช่
ไหนน้องหนำมาแนะนำตัวก่อนว่านี่คือที่ไหน เราอยู่ไหนกัน ไปแล้วบายบาย
โอเคแล้ว
บอสน
มาส่วนแล้ว
อืม บ้านอุดรก็เป็นที่พักพิงของเราในอีก
เวลาเรามาอุดร
ใช่ ไม่แต่ว่าอีกหลายๆวันที่จะถึงนี้เราก็จะอยู่ที่นี่กัน
ใช่
แล้วก็น้องรามก็จะสนุกสนาน
ใช่
เพราะว่าจะเล่นทั้งวันใช่ไหม ใช่ไหมครับ เล่นทั้งวัน อยู่ในชุดนอนได้ทั้งวัน เพราะไม่ต้องไปไหน <laughs> เว้นแต่จะสกปรกหรือตัวเปียกก็ค่อยแบบว่ากัน อันนี้ไปไหนครับ อ๋อ อ๋อ มันติด มันติด เอาใหม่ ลากใหม่ โอเค น้องรามแนะนำหน่อยว่าเราอยู่ไหนกัน เราอยู่ที่ไหนครับ
อุดร
บ้านใครครับ
บ้านเหยียบบ้านยา
บ้านย่า โอ้ แล้วบ้านย่ามีอะไรให้เล่นบ้างครับ โอ้
โอ้โห
บ้านย่ามีอะไรให้เล่นบ้างครับ บ้านย่ามีต้นไม้เยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูว่าต้นอะไรบ้าง
ย่าปลูกต้นไม้เก่งมาก
มี <laughs> เอาจริงๆปะ
แตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิง
มามาบ้านแม่เนี่ย สวนน่ะแน่นมาก มีพันไม้ทุกอย่าง
ใช่
มีผลผลิตงอกเงยมากมาย
นั่นกล้วยหอมก็กำลังจะได้กิน
อืมอ่ะเดี๋ยวพาไปดู
เป็นกล้วยหอมที่ปลูกริมสระว่ายน้ำ
มี มีกระทั่ง เออ ใช่ เดี๋ยวพาไปดูเลยแป๊บนึงนะ บ้านย่านั้น ริมสระน้ำจะมีกล้วยหอม มีอันนี้ชื่ออะไรนะ เอ่อลีลาวดีเหรอ หรืออะไร
ใช่ลีลาวดี
ลีลาวดีดอกสีชมพู เอ่อริมกระทั่งมีต้นต้นมะพร้าวอะนะคะ
ใช่ต้นมะพร้าวนี่ก็กินลูกไปหลายรอบแล้ว
ต้นมะพร้าวแม่ กี่ปีนะ ต้นมะต้นมะพร้าวแม่สิบปีได้ เก้าปี แล้วก็นี่คือดงกล้วย คือจริง ๆ พื้นที่บ้านนี้เท่ากับบ้านเราที่กรุงเทพเลย แต่สวนเขาแน่นมาก แน่นแบบแน่นชนิดที่ว่ามีทุกอย่าง ฝั่งนี้ยังมีอีก อ่ะ กล้วย ดูสิคะ สูงใหญ่ ซึ่งกล้วยที่บ้านเรานั้น ก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เท่านี้อะเนาะ อันนี้คือเมเปิลที่พ่อซื้อเมล็ดมา และที่กรุงเทพเราไม่ขึ้น แต่ย่าปลูกอุดรก็ขึ้นอยู่นะ เห็นใบไหม นี่คือเมเปิลนะเนี่ยที่ซื้อมา ยามว่างของน้องหน่ำคือ กินและเล่นและกินและเล่น ปากเลอะอะไรครับ ไอติมอะไรครับรสอะไรครับ ตั้งแต่อยู่อยู่อุดรนี่ล่ำล่ำขึ้นนะคะอ๋อแล้วคนนี้ฮะ ปอกอะไรฮะ
มะยงชิดมาก
มันเหมือนมะยงชิด แต่เขาบอกว่าคือมะปราง แต่อามินก็คิดว่ามันคือมะยงชิดนะ แต่มะยงชิดจะหอมกว่านี้เนาะ แล้วก็เปลือกจะหนากว่านี้หน่อยเฮียสายฟ้าได้เรียนเรียนรู้การปอกมะยงชิด
ฟ้าเอาเนื้อหายไปไหนก็ไม่รู้
เออมะปรางนี่แหละ เออคือตอนแรกอะลูกใหญ่มาก
เฉือนเนื้อแบบ
แต่พอปอกมาแล้วเหลือแค่นี้ กินเนื้อไปประมาณครึ่งหนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ในจานขยะแล้วเรียบร้อย แล้วน้องคนนี้ล่ะครับ อร่อยไหมครับ
แต่มันไม่เคยเห็นศิลปะหรอกที่เขาแกะสลัก
อร่อย ยัมมี่ไหม ยัมมี่ไหม ยัมมี่ อร่อยไหมครับ
อะไร
อร่อยครับ
อะไรครับ
อันนี้คือความสบายที่แท้ทรู
ยายายา
ให้ยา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 
หืม
ให้ยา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 
ยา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 
ยายาไหนชิงติ้ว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  โอ้โอเค เอายิงชุดชุดเลยใส่พี่สายฟ้า ยิงพี่สายฟ้าเลย
ปิ้วปิ้ว
ปิ้ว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 
ฉลามมาแล้ว
ไหนเอา ไหนยังไง เอามาเล่นใหม่มา โอ้ลำนี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วลำ ลำมาดึงฝั่งนี้ มาดึงฝั่งนี้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่นี่มาดึงฝั่งนี้ออกดึงฝั่งนี้ออกค่อยๆดึงค่อยๆดึง ค่อยๆดึงดึงออกมาดึงออกมา ดึงออกมาดึงออกมา เก่งมากมาเข้ามามามา มา โอเคเอาอีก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 
เอาเอาข้างล่าง
ข้างล่างเลยเหรอ ดึงฐานเลยเหรอโอเคโอเคมายัง มายัง มายังตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
น่าจะไม่ใช่
น่าจะไม่ใช่ What is it? What is it? What are you waiting for?
ก็ไม่ชัก
Garbage truck. Can you sing a garbage truck song?
บาบีจักติงติง
อย่าลืมโบกมือให้พี่เขานะ สวัสดีครับด้วยนะ สวัสดีครับยืนรอเลยยืนไหว้รอเฮ้ย เฮ้ย ใช่เปล่า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นี่เขามาเก็บขยะแล้ว bye bye ออน น้ำ say bye เด็กกำลังงงอยู่ คันใหญ่แค่ไหน
คำว่าเก็บขยะ
คันใหญ่แค่ไหน ใช่ สวัสดีครับหรือยัง bye bye ด้วยนะ bye bye ครับ bye bye ครับก่อน bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye ครับ ไปแล้วครับ วันนี้ลงมาที่ที่ของใครครับวันนี้ ของอาเตียออฟครับ โอ้ ใหญ่มาก ขนุนใหญ่มาก ปาดโทษดู ไหนทำอะไรนะครับ
มีมีไหมไม่มี
สแกนหามดกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหนพี่สกายเจอมดหรือยังครับ
เมื่อกี้เจอแล้วเยอะแยะเลย
อ๋อ เจอมดกี่ตัวครับ
สองตัวครับ
สองตัวครับหมูสีอะไรครับ มดดำหรือมดแดงครับ
สีดำครับ
โอ้มดดำเหรอครับจื้อจื้อจื้อ เอามาแล้ว ทุกคนมาเร็ว
หาเบาะแสง
โหป่าแบบ
หามด
อุดมสมบูรณ์นะเนี่ย
ตืดตืดตืด
นี่ไผ่กอเบลเลอร์เลย นี่ไม้สักกระถินเทพา อ่ะเด็กๆเดินมาแล้ว เด็กๆเดินมาแล้ว อ่ะไปแล้วนะ กลับแล้วนะ
หลังจากที่เราศึกษานะฮะการเป็นเกษตรกรอยู่สักพักหนึ่งก็ได้เวลา ลงมือปฏิบัติในที่ของตัวเองแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะทำพิธีบวงสรวงพลิกแผ่นดินโอ้โห ชื่อโคตรอลังการ ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ